Eles tão maluco tentando entender a fórmula mágica pra enriquecer. Quer saber, nasci no Piauí pra tu ver, mais cedo ou mais tarde vai acontecer. Quer o ouro e a prata, mas não quer sofrer. Tu quer custar, mas tu não quer morrer.
สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กับเกม Realm of ninja เช่นเคยนะครับ ซึ่งนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟ8นะครับ เซิร์ฟเปิดใหม่เมื่อวานนี้เอง ซึ่งเซิร์ฟนี้ผมได้ปั้นตัวละครไว้อยู่ประมาณ 3-4 ตัว ก็คือนี่นะครับตัวแรกผมปั้นที่ผมปั้นคือ นารูโตะร่าง9หางนั่นเอง ซึ่งร่างนี้มันจะมี skill นี่ครับที่เป็นแบบ9หางปล่อยกระสุนสร้าง damage 275% นะฮะ ตัวที่2ก็คือฮินาตะร่างใหม่ มี skill ในการ รักษานะครับ เป็นตัว heal แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แปลมาเลย นี่คืออินด้าตัวที่3ที่ปั้น ตัวที่4คือกาละ ร่างของครั้งนี้สายแท้งนะครับ สายโล่กับซึนาเดะ สายโล่เหมือนกันเล่นโล่2แล้วก็ อุตาคาตะเป็นตัว heal นะครับเล่น heal 2โล่2ตัว damage ก็จะมีอินด้ากับ นารูโตะเข้าหาง ตอนนี้ top เซิร์ฟก็อยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห14 ล้าน top 1รับติด VIP 20 โอ้โห ผมอยู่ที่ 24เดี๋ยวไปรีวิวตัวละคร ให้ดูเลย อันนี้แล้วกันรู้สึกดี เนี่ยใช้แท้ง2แต่เราปั้นยังไม่สุดเลย เรามีเวล100กับเวล เนี่ย ต่ำๆ นี่คือการต่อสู้ วันนี้ไฟใส่ลงศพทราย โอจิมารุ ปล่อยงูใส่ เนี่ย เราปั้นแบบให้มันดีกว่านี้เราจะถึกกว่านี้เลยอุตคาตะกับ เนี่ย อินด้าใช่เราปั้นอุตคาตะอินด้ามันจะ แรงกว่านี้ เดี๋ยวเราก็ปั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งมันแจก อันนี้มันแจกของดีนะครับมันแจกแบบทุกวันเลยนี่ก้าวหางปล่อย งูใส่ ตีไปโคตรสุดเลยฮะ เนี่ยมันก็ตีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย skill อลังการก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เราต้องไปทำของอีกเซิร์ฟนี้ไม่ทำเพราะเราไม่ใช่เซิร์ฟหลักเรา ไม่ค่อยได้เล่น เซิร์ฟนี้ เนี่ยใส่พวกนี้อัพพวกนี้เยอะแยะเลย ส่วน โหมดก็จะมีโหมดข้ามเซิร์ฟ แล้วก็โหมด ทำศึกนะฮะ ก็คือฝึกแดนเทพก็พวกเนี้ยเล่น ลงดันปกติ dungeon รายวัน ก็จะมีพวกต่อสู้แบบ dungeon รายวัน ทดสอบนินจาก็จะได้อุปกรณ์แดงออกมานะครับ มันจะ drop อุปกรณ์ตามด่าน แล้วก็มีโหมด PVP Arena ไหนตีกันนะด้วย อันนี้ไหวนะว่าเขาเวลแค่15เอง นะ เดี๋ยวตีอันนี้ดู นาโตะแบริออน มีโซโล่ด้วย เอื้อ <laughs> skill ไม่โหลด skill ไม่โหลด โดนจิ้มโดนจิ้มเข้าไป เจอวิกาละใช้ลงศพทราย เราดูเก้าหางเราเถอะ มาแล้ว ไม่ติดขี้ ไม่ติดดูดซับอ่ะ เจอมาดาราใส่ เนี่ยคาวากิดูดซับ นี่จัดเลย เก้าหางตีชิ นาโตะล่างเก้าหาง ฮินาตะใช้สกิล เจอมาได้เยอะ เราดูนารูโตะใช้สกิล รอบสอง ถึงยัง ยังตีธรรมดาก่อน เนี่ยเราเพิ่มโล่แล้วรูซับโล่รัวเลย ฝั่งเราแท้งสอง ปั้นง่ายด้วยฮะซึนาเดะ โอ้กว่าจะจบ ตียื้อกันไป แล้วก็ฮิวรักษารัวมาแล้วบูม เป่าหาย <laughs> ไล่ตีธรรมดาไปนารูโตะ มาสุดปลายกาละ สกิลมันไม่ค่อยโหลดด้วย ไม่เสถียร เฮ้ยซิเวเดะจะตายวะ จบแล้วอย่างเงี้ย ยังยืนอยู่ เรียบร้อยตายซิเวเดะ มันน่าจะแพ้อะ โอ้โหเรียบร้อย บุ้ม แพ้เรียบร้อย จบ 30 turn อ่ะ ถ้า 30 turn ยังไม่ชนะกันก็ ดูฝั่งฮีโร่ว่าตัวเราตัวไหนน้อยกว่า ระบบกาชาก็จะมี สุ่ม รับสมัครทั่วไปก็จะมี ตัวละคร เหมือนในตู้ปกติเลย เนี่ยแต้มมิตรภาพก็คือแต้มหัวใจที่ส่งให้กัน แล้วก็นี่ก็คือเป็นรับสมัคร เหมือนตู้ทั่วไปแหละมีทุกตัว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตู้หิน ใช้หินในการ สุ่ม ซึ่งจำนวนสุ่มแต่ละครั้งก็สามารถเอาไป เล่นตรงนี้ได้ 1,000 หิน ใช้สุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆ เป็นเครื่องประดับ ส่วนนี้คือสัตว์อัญเชิญ ก็จะมีอีกา พวกเนี้ยเป็นม้า